สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านนะคะพลอยใสกลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดทางการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กดติดตามเป็นประจำหรือดูเป็นประจำนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้พลอยใสมาอัปเดต Vios ราคาถูกให้พี่ๆกันอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลงไปนะคะ ค่อนข้างที่จะมาไวไปไวนะคะ พี่ๆขอกันมาเยอะนะคะสำหรับรถราคาถูกผ่อน สี่พัน ห้าพัน นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับด้านหน้านี้นะคะ เป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า อี นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งต้องบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหกหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถสิบกว่าปีที่ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยผ่านการใช้งานมาสักเท่าไหร่ สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะคะ สังเกตจากโคมไฟหน้าแทบจะไม่เหลืองเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วราคาไม่แพงด้วยนะคะสำหรับราคาตั้งขายนะคะ Vios คันนี้นะคะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน รายได้ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อได้เลยนะคะ คันนี้ยอดจัดได้นะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันเลยนะคะ ว่าเจ้าตัว Vios คันนี้นะคะเขามีออปชันอะไรมาให้บ้างนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าว่าเป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านใช้งานมือเดียวนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษามาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ดูจากสภาพรอบคันด้านนอกเนี่ยใหม่กริบเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะสีเส้นแบบนี้เลย แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้นะคะโตโยต้ามาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน สองกคหนึ่งแปดแปดสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้เลขนี้ไปเลยนะคะ น่าจะได้เป็นป้ายนี้เลย สำหรับไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ซึ่งเป็นไฟเดิมนะคะ เดิมแท้โรงงานเลย ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ กระจังด้านล่างสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดตรงกลาง ผิวพรรณด้านข้างตัวรถนะคะ แนบสนิทเลยนี่ไม่มีรอยลักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ผิวพรรณนะคะ เครื่องตัวตัวรถนะคะ ไม่เคยกลับสีตัดต่อหรือดัดแปลงเครื่องยนต์มาแน่นอน อันนี้พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะพลอยใสวารันตีศูนย์ให้ทุกคันนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ หัวน็อตแบบซีรูนะคะ ซึ่งสภาพแม็กต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ สภาพแม็กใหม่มากแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ พี่ๆดูได้เลยนะคะ แล้วก็จะไม่ใช่จะเป็นสีเงินด้วยนะคะ สีออกเทาๆเงินๆนะคะ ซึ่งสวยสวยมากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เจ้าตัว Vios คันนี้ได้มาเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ นี่เป็นยางปี สองพั พันยี่สิบสอง เห็นไหมสัปดาห์ที่ สี่สิบห้า นะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง สภาพดอกยางนะคะ แน่นๆเลย ใช้งานได้อีก สามถึงสี่ ปีเลยนะคะ คันนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ สภาพภายในซุ้มล้อนะคะ ใหม่เอี่ยมนะคะ เป็นโช้คอัพแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีดัดแปลงแน่นอน ด้านข้างตัวรถนะคะ จะมีเส้นโครเมียมอยู่นะคะ ซึ่งไม่มีรอยถลอกหรือรอยยุบใดๆทั้งสิ้นเลยทั้งสิ้นเลยนะคะ ไฟเลี้ยวรุ่นนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านแก้มของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็โลโก้เขามาครบนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจกตัวรถนะคะ ที่เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ไม่เปลี่ยนไม่เคลมเนาะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านท้ายนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ รูปทรงสวยงามนะคะ Vios ซึ่งตัวนี้หลายๆคนนะคะ เล่นกันเยอะมากๆเลยนะคะ วัยรุ่นนะคะใช้ใช้ขับได้สะดวกสบายนะคะ คันเล็กไปไหนมาไหนง่าย ด้านล่างนะคะ ตกแต่งไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ โลโก้มาครบคันเลยนะคะคันนี้ไฟเบรกดวงที่สามก็จะอยู่ด้านบนตรงกลางนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในกันนี่ มาดูภายในกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง อ่าภายในคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ ตรงแผงประตูเนี่ยจะมีช่องเก็บของเก็บสัมภาระให้นะคะ เยอะแยะเลยนี่สามารถใส่ของได้เยอะแล้วก็ตัวระบบนะคะเซ็นทรัลล็อกทั้งสี่บานนะคะ อยู่ตรงนี้หมดเลยเห็นไหม เข้ามาดูด้านในกันนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะจะเป็นกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับแบบออโต้ได้เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย ตัวแอร์นะคะ ได้มาเป็นแอร์ที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยแบบนี้นะคะ แล้วเวลาปิดก็ปิดง่ายด้วยนี่แค่นี้เองนะคะ แล้วก็เปิดอย่างนี้นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ คันนี้สะดวกสบายนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้าน หน้าจอของเขาเนี่ยแสดงผลเนี่ยจะอยู่ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ตรงนี้เลย นะซึ่งเวลาเราขับรถเนี่ยก็ช่วยในการมองเห็นได้ไกลได้ได้ได้อ่าสะดวกขึ้นนะคะสำหรับคันนี้สไตล์แบบนี้ หน้าจอชุดเครื่องเสียงของเขานะคะ ก็รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์อนาล็อก เดี๋ยวพลอยใส่จะสตาร์ทให้ดูนะคะ ดูเลขไมล์กันนิดหนึ่ง อ่า นี่เลยนะคะ สังเกตเห็นได้เลยนะคะ ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นนะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าโลนะคะ เป็นไมล์ตามจริงเลยนะคะ ไม่เคยดัดแปลงเครื่องยนต์หรือกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ตัว เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ นี่สภาพใหม่เอี่ยมกริบกริบเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวัง ดวงไฟนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยอ่าเห็นไหมเอ่ย เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีชำรุดแน่นอน อันนี้พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ นี่แล้วเรามาดูตัวเบาะกันสักครู่หนึ่งนะคะ ตัวเบาะนะคะได้มาเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ซึ่งสภาพเบาะนะคะ ไม่ขาดไม่ช้ำเลยคันนี้ สภาพเบาะใหม่กริบเลยนะคะ สภาพสวยสภาพดีจริง ๆนะคะพลอยใสวารันตีให้เลยนะคะ ว่ารถของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรด เอ ทุกคันจริง ๆนะคะ ไม่จกตาแน่นอน พื้นที่ด้านหลังนะคะ นี่เปิดมา มีช่องสำหรับเก็บของให้ไม่ต่างอะไรจากด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้คือความสะดวกสบายของเขาเลย สายรัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ มีให้ครบแล้วก็สภาพเบาะด้านหลังไม่ขาดไม่ยับไม่เยินนะคะ นี่แบบนี้เลย มีช่องนะคะสำหรับวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้ แล้วก็ตัวเกี่ยวของอเนกประสงค์ พร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านฝั่งซ้ายนะคะ มีให้ครบเลยนะคะคันนี้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้ไว้ใช้ขับทำงานหรือขับไปคนเดียวนะคะ อยู่ตัวคนเดียวนะคะ อยากได้รถสักคันนะคะ ไม่เอาผ่อนแพง ผ่อนถูกๆพลอยใสก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ พื้นที่เก็บของด้านหลังของเขานะคะ อย่าคิดว่าให้มาน้อยนะคะ ให้มาเยอะมากๆนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึง สองสาม ใบใหญ่ ๆ เลยนะ นี่เปิดมาด้านล่างนี่อุปกรณ์ครบนะคะ ชุดแม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือยางอะไหล่สำรองนะคะ มีครบเลย มีให้ครบนะคะ อุปกรณ์ครบทั้งหมดนี่ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายนะคะ หัวน็อตอยู่เหมือนเดิมไม่มีขยับนะคะ รอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเหมือนเดิมเลย ไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ คันนี้เหลือทำสปาเรียบร้อยเหลือทำสปาให้ ยังไม่ได้ทำสปานะคะ รถเข้ามาใหม่นะคะคันนี้ ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะคะ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ อันนี้ฝากระโปรงพอใส่เปิดไว้เมื่อกี้ปิดไม่ได้เพราะว่ามันร้อนนะคะ ขออนุญาตเปิดไว้ก่อนนะคะ คันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน พี่ๆคนไหนสนใจรีบโทรหาพลอยใสเลยนะคะ เดี๋ยวรถไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวรถไม่อยู่คันนี้ยอดจัดได้เต็มเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อได้เลยนะคะ ใครที่กำลังอยากได้รถนะคะ ไว้ใช้งานขับเองคนเดียวมั่นใจว่าถูกใจแน่นอนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลย ใครที่กำลังถามหารถเก๋งสักคันนะคะผ่อนถูกๆ คันนี้พลอยใสยกให้เลยนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะฟังก์ชันไม่ต้องเน้นนะคะ เน้นใช้งานนะคะ ก็ต้องคันนี้เลย ผ่อนถูกๆนะคะ มีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันอีกด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็โทรหาพลอยใสได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ